สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา สาธิตวิธีแก้ subtitle เป็นภาษาต่างด้าวที่เราอ่านไม่ออกนะครับ คือวันนี้ผมมีหนังอยู่เรื่องหนึ่งนะครับ เป็นไฟล์ เอ วี ไอ นะครับ เป็นภาคภาษาอังกฤษ เอ่อ แล้วผมก็จะไปโหลดซับมาจากเว็บ ซับ เอ่อ ไทยซับไตเติล ดอท คอม นะครับ โหลดมาปุ๊บ ผมแก้ได้ไฟล์นี้มานะครับ เป็นไฟล์ zip พอเราแตกไฟล์ zip ออกมานะครับ เราก็จะได้ตัวไฟล์ subtitle นะครับ ก็จะเป็นไฟล์ .ssa นะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยน ชื่อตัว subtitle นะครับ ให้เป็นชื่อเดียวกับ ตัวหนังนะครับ โอเค ทีนี้พอเรามาเปิดดูตามปกติ ผมจะเปิดกับโปรแกรม วี แอล ซี Media Player นะครับ โอเค มาดู subtitle ก็เปิดอยู่นะครับ แต่ปัญหาที่ผมเจอก็คือ ตัว subtitle เนี่ยครับ มันจะเป็นภาษาที่เราอ่านไม่ออกครับ ทีนี้ผมก็หาวิธีแก้อยู่หลายตัว แต่ว่าก็ แก้ไม่ได้ครับ จนมาเจอวิธีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะนำเสนอต่อไปนะครับ ขั้นแรกให้เราเปิดโปรแกรม Text Editor นะครับ เอ่อผมจะเลือกโปรแกรม เอ่อ Notepad plus plus นะครับ เอ่อมาเปิดไฟล์ตัว Subtitle เมื่อกี้นะครับ ของผมอยู่ที่ โอเค มาเปิดไฟล์ซับนะครับ ตัว .ssa นะครับ โอเค เปิดไฟล์ขึ้นมานะครับ ก็จะได้ไฟล์หน้าต่างหน้าตาประมาณนี้นะครับ โดยตัว ซับนะครับ ก็ตัวที่เป็นภาษาไทยก็ยังเป็นภาษาที่เราอ่านไม่ออกอยู่นะครับ เรามาทำการแก้นะครับ ตัวกันเข้ารหัสไฟล์นะครับ เป็น ยู ที เอฟ แปด นะครับ ส่วนตัวที่เขาให้มาผมไม่แน่ใจว่าเป็น อะไรนะครับ เรามาตรงที่ เอ่อ encoding นะครับ คลิกตรง encoding นะครับ convert to ยู ที เอฟ แปด นะครับ กดนะครับ จะสังเกตได้ว่าตัว subtitle ก็ยังเป็นภาษาที่เราอ่านไม่ออกอยู่ดีครับ ให้เราทำการเซฟนะครับ กดเซฟนะครับ อ่ะ เรามาดูกันใหม่นะครับ โปรแกรมที่ใช้ก็จะเป็น วี แอล ซี Media Player ตัวเดิมนะครับ กดเปิดขึ้นมานะครับ มาดูกัน
I'm gonna go get my makeup off.
ตัว subtitle ก็จะเป็นภาษาไทยที่เราอ่านออกนะครับ
I don't know what is this place?
วิธีแก้หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ ที่ผมใช้นะครับ
What? What?
เอ่อลืมบอกไปว่าผมทำงานผ่าน Linux นะครับ เอ่อ โดยจำลองตัว Notepad plus plus ผ่านตัว Win นะครับ ไม่แน่ใจอ่านออกเสียง Win หรือเปล่านะครับ ก็จะเป็นโปรแกรมนี้นะครับ ติดตั้งโปรแกรมนี้แล้วก็ลง Notepad plus plus ได้นะครับ ถ้าเป็นตัว Linux นะครับ โอเคนะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ